สวัสดีครับ สวัสดีครับ มาเบิ่งการเป็นอยู่อัน หลังจากกบเพิ่นกินอาหารแล้ว บาดนี้ปลานี่ก็สิมา ซุ่มนุมต่อ อันนี้นี่เพิ่นแยกตัวมาครับ นี่นี่ จูกูที่ขี้อยู่นี่ อันนี้แยกออกจากกลุ่มมา เดี๋ยว เบิ่งพฤติกรรมอยู่เพิ่นอยู่จั่งใด อันนี้นี่เฮ็ดคลองน้ำให้เพิ่นได้ พากันไอ้ เล่นครับ ประมาณว่า เป็นถนนสามแยกให้เพิ่นได้ วิ่งคือขับรถนี่นะ นี่นี่นี่เพิ่นสิมักมาอยู่สามแยกกัน เล่นกัน เล่นกัน เฉพาะงูนี่ก็สิบ่ค่อยเห็นปานใดครับ แต่ว่านกนี่ นกนี่ดูแลยากเติบ มันมี มันมีเทิงนกเขา มีเทิง นกกระปูดเนาะ หรือว่านกกดนี่ นกน้อยๆบ่เป็นหยังดอกพวกไอ้นกตัวเล็กๆ นี่ครับ ปลานิลนี่ใกล้สิพอปีกแล้วเด้นี่ เลี้ยงไว้เพื่อ เป็นอาหารรับประทานได้เนาะครับเนาะ เป็น ถ้าคิดว่าอยากกินกบ เฮา เลี้ยงแบบนี้ เฮาก็ต้องยอมล่ะครับ ถึงเวลาก็ต้องได้ เอามาทำอาหารได้เนาะ นี่เพิ่นเอกเทศมาอยู่ของเพิ่น ไอ้ส่วนอยู่ในกลุ่มเพิ่นน่ะบ่ต้องเว้าถึงดอก พู้น เพิ่นก็จุบจับจุบจับอย่างเดียวแล้วพวกนั้น ก็ต้องมาจอบเรื่อยครับนก เล่นกัน หมอนั่น ขาหน้าขาดไปขาหนึ่งบ่ ถูกปูกัด โอ้ย มันเป็นขี้ลายเนาะ โดนปูกัดไป โอ้ กลุ่มนี่ก็เป็น รวมๆสิบนะครับนี่ เพิ่นแยกมาอยู่ของเพิ่น สองกลุ่มละสองโตสามโตเพิ่นแยกโตออกมาจากหมู่ นี่แหละครับ ปวด ห้องคุณเด้เพิ่น ปวด อิ่มอาหารแล้ว ลำโตกับบาดลำโตเพาะหมอนี่ กลุ่มใหญ่เพิ่น กลุ่มใหญ่ๆเพิ่นอยู่พี่กัน ติดตามตอนต่อไปครับว่า ถึงเวลา เติบโตมา จะเหลือกี่ร้อยจากหกร้อยนี่จะเหลือสัก ครึ่งหนึ่งก็ ถือว่าโอเคเนาะครับเนาะ ว่าทำไมไม่มีใครเลี้ยงกบแบบนี้ เลี้ยงแบบในนาข้าว เฮ็ดใหญ่ๆแบบนี้เป็นหยังเพิ่นจั่งเฮ็ดคอกน้อยๆครับผมเพราะว่ามันดูแลยาก มันดูแลยากเรื่อง ศัตรูบนอากาศ ทั้งจะมีงูอีกเนาะโอ้นี่แหละครับเป็นประสบการณ์ของเรา ส่วนปลานี่มันบ่ยาก ปลานี่ดูแลง่ายมันอยู่ในน้ำอย่างเดียว โอเคเดี๋ยว พบกัน ในโอกาสต่อไปครับผม ก็ต้องมาจอบจอบพุ่นหมอนั่นบ่ใหญ่ หมอนั่นบ่ใหญ่บ่กล้าเข้ากลุ่มนำหมู่ โอ้น้อยแฮงหมอนั่น ไปซุ่มไปเป็นกลุ่มนี่พวกซุ่มนี่ เขาก็บ่ค่อยไปเดียวปานใดได้กบก็ได้ นะนะเล่นกันบัดเล่นกัน เล่นกัน โอ้ อิ่มอาหารน่ะม่วนเนาะบัดเนาะ พากันหยอกกัน โอ้หมอนี่บาดหลายแผลเลยนี่ ถือปูหนีบ โอเคครับผม พบกันใหม่ในโอกาสต่อไปสวัสดีครับ